สวัสดีครับพี่พี่น้องวันนี้ก็มาพบกับผมนะครับตั้มคนติดดินนะครับ วันนี้ก็ประกอบตู้อ่า สิบสอง แขนไลอาเล่นะครับ ตัวนี้เป็นตู้คางหมูนะครับ ตัวนี้หรือว่าใครๆหลายคนเรียกว่าตู้ สิบสอง VSL นะครับ ด้านหลังผมก็ ทีมงานผมนะครับทำงานอยู่ผมก็ ขอนะไว้ไว้ ผมจะถ่ายคลิปนะอะไรอย่างนี้นะ บอกว่ามึงจะถ่ายหาโดนด่านะครับพี่น้องพูดนอกเรื่องกันมากนะครับพี่น้องตัวนี้ก็ราคา อ่า หกพันสองร้อยนะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับพี่พี่น้องตัวนี้ก็ ดอกที่เราจะใช้วันนี้นะครับ เป็นอ่า มันมองเห็นไหมครับ เนี่ยครับเป็น สิบสอง Fighter นะครับ ตัวนี้เป็น สิบสอง Fighter นะครับ อยู่ที่ เก้าร้อย วัตต์นะครับ ตัวนี้เป็น ไว้สามนะครับ แล้วก็ <coughs> ตัวนี้ก็อย่างที่ผมบอกเลยครับ ตัวนี้ หกพันสองร้อย ครับทำไมทางร้านเราก็จะมีอยู่สาม สเปคนะครับ ก็จะมีตั้งแต่นินดำคลาสสิกนะครับ แล้วก็ Fighter นะครับ ตัวนี้คือตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปดอกคือตัวท็อปนะครับ ดอกนะ ตัวนี้ไว้สามเหมือนกัน ตัวอ่ารองตัวท็อปก็ไว้สามแต่ว่าวัตต์ไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น ไว้พันนอกพันในนะครับ ก็จะอัดแรงเล่นแรงอัดแรงได้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ ก็ เก้าร้อย วัตต์เนาะ ก็จะมีตั้งแต่ นั่นแหละเอาพี่ๆน้องก็ตัวนี้ แล้วก็ผมจะให้พี่น้องได้ดูอ่า ตรงนี้หน่อยนะครับ สเปคที่เราใช้นะ หลังจากดอก สิบสอง Fighter นะครับ แล้วก็จะมีไดห้าหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Fighter แล้วก็จะเป็นปากเก้านะครับ ตัวนี้เป็นปากเก้าคอจะมีตั้งแต่คอหนึ่งนิ้ว คอนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคอนิ้วครึ่งนะครับ ตัวนี้นะ ปากเก้าก็มาเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องอ่ามาดูตรงนี้ว่าใยอ่าพี่พี่น้องเห็นไหมครับอ่าเห็นแค่มือผมก็พอนะครับ การยิงใยผมก็บอกพี่พี่น้องเลยนะครับ ว่ายิงอย่างนี้ เสียงมันเป็นยังไงนะครับ เมื่ออ่า บางบางค่ายบางร้านหรือว่าไม่พูดแบบว่าเปรียบเทียบเปรียบเปยนะครับ ก็แค่จะบอกพี่พี่น้องว่า บางคนเขาก็ใส่แค่ใยแค่ตรงนี้ คือแต่ละร้านก็มี signature เป็นของตัวเองนะครับ ก็จะไม่แบบลอกเลียนแบบใครนะครับ แล้วก็ใส่เสียงอย่างนี้เมื่อก่อนอ่ะมันจะเป็นโล่งนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นโล่งๆเลยมองเห็นไหมครับ มันจะเป็นโล่งๆแต่ว่าเรามายิงใยปิดไว้หนึ่งคือ ไม่ให้เสียงกลางและก็เสียงแหลมมาปะทะกันก็จะเกิด ถ้ามันมารวมๆมันก็จะทำให้เสียงมันอู้อยู่ในตู้ไม่พุ่งไม่ออกนะครับ แต่ถ้ายิงปิดไว้อย่างนี้ มันก็จะทำให้เสียงกลางและก็เสียงแหลม แยกทางกันออกไปแล้วก็จะทำให้เสียงดีขึ้นมานะครับเพียงน้องก็ อยากแนะนำตรงนี้นิดๆหน่อยๆนะครับ และเรื่องสายผมก็บอกแล้วนะครับเพียงน้องต้อง มองนะอย่ามองดูสายที่จะเสียบเข้าลำโพงหรือว่าเข้าดอกนะครับ ต้องแนะนำว่าเป็นสายที่แบบว่าทองแดงล้วน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อย่าเอาแบบว่าย้อมตะกั่วนะครับ คือย้อมตะกั่วนี่มันจะทำนำเสียงมาไม่ครบไม่ดีนะครับ อย่างเช่นแบบ อ่าจะทำให้ดอก ต่อให้เรามีดอกดีแต่ว่าสายไม่ดีมันก็จะทำให้ดอกนั้นนั้นทำแบบว่าคุณภาพมันอะ คุณภาพของเสียงเนี่ยมันจะมาไม่ครบ นะครับ แล้วก็จะมาไม่ดีนะครับพี่ๆน้องๆก็แนะนำตรงสายต้องเราซื้อตู้ใบราคาหลายๆพันก็แนะนำว่าให้ใช้สายดีๆไปเลยนะครับ ก็แนะนำตรงนี้นิดนึงนะครับพี่ๆน้องๆอ่ะผมขออนุญาตแบบว่าประกอบก่อนนะครับ เพราะว่า ยิงหมดแล้วนะครับ ด้านหลังผมยิงหมดแล้วผมจะให้ผมให้ดูนะครับ
มาถึงขั้นตอนนี้เราก็ทำการประกอบเลยนะครับพี่ๆน้องแดงก็ใส่แดงไปนะครับดำก็ใส่ดำนะครับอย่ากลับสายนะครับพี่ๆน้องถ้ามี network อย่ากลับสายเด็ดขาดนะครับถ้าพี่น้องอ่าพี่ๆน้องๆกลับสายดำใส่แดงวันไหนเมื่อไหร่นะครับ fade แน่นอนนะครับ fade แน่นอนสาเหตุมันเกิด คุณต้องอ่าคุณลูกค้าหรือว่าพี่ๆน้องต้อง ไล่ดูดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ network หรือว่าสายไฟออกสายไฟเข้าพี่ๆน้องต้องดูอย่างนั้นนะครับคือการยิงผมก็เคยบอกพี่ๆน้องไปแล้วนะครับว่า หลังจากที่ผมวางดอกแรกลงฝั่ง ซ้ายแล้วผมก็มายิงฝั่งขวาเลยเห็นไหมครับมันจะทำอย่างนี้มันจะลมไม่รั่วไม่ออกนะครับพี่ๆน้องก็แนะนำตรงนี้นิดนึงนะครับพี่ๆน้อง เห็นไหมครับพี่ๆน้องมองข้างหลังไปก็จะมีขายางแล้วก็มีเบ้าด้วยนะครับมันเป็นรุ่นดั้งเดิมนะก็คุณลูกค้าอยากได้อย่างนี้ก็จัดให้นะเท่าแก่ผมนะไม่เคยขัดเลยแล้วก็ไปอ่า สร้างเรานะมีแบบอยู่แล้วนะครับมีตู้อยู่แล้วแต่ว่าต้องไปไล่ขึ้นมาให้คุณลูกค้าอีกแปดใบคือหนึ่งคือถ้าสั่งอย่างนี้นะมันยากนะครับมันยากตรงที่สร้างนะครับอ่า สร้างเราก็มีงานทำกันอยู่แล้วนะครับก็มีรุ่นจากทางร้านเราอยู่แล้วนะครับก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่เพียงน้องก็ งานเยอะนะครับช่วงนี้ก็ได้รับของกันหมดทุกคนนะครับพี่เพียงน้องใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆคำว่าอ่าใจเย็นๆนะครับได้รับของกันหมดทุกคนนะ ก็พยายามแบบว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำนะครับไม่มีอะไรมากมายครับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ